รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นี่ครับข้าวครับนี่ข้าวหุงด้วยใบตอง นี่จะเป็นข้าวหุงใบตองครั้งแรกในชีวิตของผมเลยนะครับ
นอชาตรู
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสมุดโคจรกับผมจ๊อบนิธิสมุดโคจร จากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้โคจรร่วมกับพี่ๆสื่อมวลชนในทริปพิเศษสมุดโคจร on tour มุ่งหน้ามายังป่าสนวัดจันทร์เพื่อจะมาทำกิจกรรมวันเด็กให้กับเด็กๆที่นี่ บรรยากาศระหว่างทางก็มีผู้คนบริจาคสิ่งของมากมาย และที่สำคัญระหว่างทางยังผ่านสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญอีกมากมายทีเดียวครับ และตอนนี้ผมอยู่ที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงวัดจันทร์ขอบอกเลยครับว่าบรรยากาศยามเช้าของที่นี่สวยงามจริงๆครับคุณผู้ชมครับ
คูโลเซ กูโลเซเลทีเลทีเลทีชาปูกูโลวาเลทีชาปู
ในเมื่อเราลืมตาตื่นขึ้นมาเจอกับบรรยากาศที่สวยงามแบบนี้แล้ว ผมว่าเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูโดยรอบสักเล็กน้อยดีกว่าฮะว่าความสวยงามของพื้นที่แห่งนี้เนี่ยมันมีมากขนาดไหน ด้านนู้นครับคุณผู้ชมครับแอบมองไกลๆไม่ธรรมดาไปดูกันดีกว่า
โมอาตา เตโหตุซู โมกีอาจูเลบอเท โมอาตา เตโหตุซู
คุณนัท
มาทำอะไรครับเนี่ย
ผมมาเดินสัมผัสธรรมชาติครับผม
นี่ไม่รู้เวลาเลยใช่ไหมเขาจะไปกันแล้วครับพี่
กำลังเดินเท่ๆ
เราต้องไปทำกิจกรรมแล้วครับพี่เด็กๆรออยู่
เอาละฮะเอาของขึ้นรถเรียบร้อย
ครับ เรียบร้อยไป
แล้วคุณโจ๊กอ่ะ
ยังไม่เสร็จ
<laughs> มีปัญหาตลอดเวลา และขณะนี้ครับเราก็เดินทางเข้ามาถึงภายในหมู่บ้านที่เรียบร้อย
ครับ
เจอกับชีแล้ว ชื่ออย่างเป็นทางการของหมู่บ้านชีชื่อว่า
บ้านใหม่พัฒนา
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 แต่ว่าชื่อดั้งเดิมชื่อว่าโนเดลอง
ก่อนที่จะพาไปสัมผัสกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนภายในหมู่บ้าน ผมว่าเราเข้าไปสวัสดีทักทายผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านกันหน่อยดีกว่า คนแรกที่ควรจะเข้าไปสวัสดีคือใครครับ
น่าจะเป็น พ่อผมครับ
<laughs> เป็นคุณนำไปเลยฮะ
โอเคครับ
เอาไปพวกเราคาราวานต่อไป
ไป พาไปบ้านคุณอาชิ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับ
น็อตยังไม่เคยสัมผัสบ้านของปากากยอเลย
ครับ ครับ
เดี๋ยวพาน็อตเข้าไป
ไปดูว่า
นั่งคุยในบ้านหน่อย
ดีครับ โอ้นี่มีเขามีแบบเหมือนญี่ปุ่นเลยอ่ะ
เชิญเลยครับเชิญพี่ๆทุกคนข้างในได้เลย
เชิญครับพี่ๆเชิญครับ
พี่จ๊อบ
คนปกญอบอกว่า เวลาแขกมาที่บ้าน
ครับ
ถือว่าพรเข้ามาหาแต่ว่าพรจะได้รับเต็มไม่เต็มเนี่ยอยู่ที่แขกมาเนี่ยถ้าได้กินอาหารของเราเนี่ย
อืม
ถือว่าเราได้พรเต็มๆแล้ว
อ่ะมาเรากินอาหารของเขากัน
มาถึงเนี่ย ต้องพอ
ห
ฮะ
มายความว่าจะให้พี่จ๊อบเปิด
งั้นขออนุญาต
ใช่ครับเปิด
มีข้าวต้ม
ประเดิมประเดิมประเดิม
แล้วก็สา
เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงฮะ
ใช่ใช่ใช่
ชีนะโอ้ชี
ขออนุญาตนะครับ
หลังจากได้ลองลิ้มชิมรสอาหารปกากยอกันแล้ว อาชีก็ให้คุณน็อตได้ลองทานเครื่องปรุงชนิดหนึ่งของปกากยอ ซึ่งที่นี่เขาเรียกกันว่าถั่วเน่า ลักษณะคล้ายๆกะปิบ้านเรายังไงอย่างนั้นแหละครับ
ป้อนให้ฮะลองป้อนฮะ แล้วฮะ
นี่รักกันใช่ไหมเนี่ย
รักกัน
ละกันละกัน อือหือ
เป็นไงฮะ
อืมอร่อย
เฮ้ยเฮ้ย
นี่
เต็มไปเลยอย่างเงี้ย
ว่ามันมีวิธีแก้ครับเราจะใช้ชา
คุณน้องรู้ไหมแล้วคุณจ๊อกเขากินไปอ่ะเขาทำงานไม่ได้ไปวันครึ่ง
คราวที่แล้วผมไม่รู้ไงแล้วใช้ช้อนตักปั๊บแล้วเต็มคำเลยปุ๊บ
เป็นคำเลย
ไอเนี่ยมันยิ่งไปกระจายกลิ่นครับ
ก็เรียกได้ว่าสนุกสนานกันไป หลังจากนั้นอาชีก็พาพวกเราและพี่ๆสื่อมวลชนไปชมวิถีชีวิตความเป็นอยู่ภายในหมู่บ้าน เรียกว่าน่าสนใจเป็นพิเศษก็ตรงนี้นี่แหละครับ
อันนี้เดินเข้ามาถึงกลุ่มแม่บ้านเรียบร้อยแล้วนะก็จะมีการ ทอผ้ากัน อย่างที่ทำอยู่ท่านแรกนี่กำลังทออะไรครับ
อันนี้ทอย่างครับ ลายที่เขาทอ
วันหนึ่งเนี่ยได้ประมาณกี่คืบ
ประมาณ 5-6 คืบครับ
ในหมู่บ้านเนี่ยมีคนมาซื้อนี่ราคาขายประมาณเท่าไหร่130 บาทนะถ้าลงไปขายข้างล่างก็คงหลายร้อยอยู่เนาะ
200 กว่าอยู่แล้วเท่าตัวไป
จะเป็นสิ้นนะลายมันจะเหมือนที่เขาใส่นะครับครับ
อุ้ยอันนี้น่าสน
ถ้าเป็นสาวที่ยังไม่แต่งงาน
ครับ
ก็จะใส่ชุดติดกันยาวสีขาว
อ๋อเป็นชุดแสกเงี้ย
สีขาวพอแต่งงานปั๊บก็จะเป็นแบบนี้เป็นสอง
อารมณ์นั้น
สองท่อน
ท่อนสองชิ้น
อ๋อ
เสื้อชิ้นหนึ่งกระโปรง
กางเกงก็มีกระโปรงสิ้นชิ้นหนึ่ง
สิ้นชิ้นหนึ่งนะแล้วก็จะลวดลายแบบนี้นะ
อืม
หลังจากได้เลือกซื้อเสื้อผ้ากันอย่างสำราญแล้ว อาชีก็พาผมและพี่ๆสื่อมวลชน เดินชมภายในหมู่บ้าน ไปสัมผัสกับป่าความเชื่อ ซึ่งเป็นป่าที่ใช้ในการประกอบพิธีกรรมการฝังศพของคนภายในหมู่บ้านครับ ผมจำได้ครับว่าครั้งที่แล้วพวกเราไม่ได้เข้าไปด้านใน แต่ครั้งนี้อาชีได้พาพวกเราเข้าไปสัมผัสกับบรรยากาศข้างใน และเล่าถึงเรื่องราวต่างๆให้ฟัง
กันเลยครับ
ทำเอาทุกคนสนใจและตื่นเต้นมากเลยทีเดียวครับ
โอปูเว
แค่เรามาขุดหลุมให้เขาประมาณนี้เราก็ทำลายพืชพันธุ์ตรงนี้หลายชนิดแล้วเพราะฉะนั้น หน้าที่ของเราคือ
ปลูกทดแทน
เรามันทำอะไรแล้วต้องปลูกทดแทน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเขาจะปลูกลั่นทมปลูกต้นอะไรก็ไม่รู้ตรงนั้นนะแต่ถ้าเราทำเป็นปูนอะไรปิดอย่างเงี้ยเนี่ยพวกนี้ก็หมดโอกาสละ
อืม
หมดโอกาสที่จะฟื้นขึ้นมาใหม่แต่รู้ได้ไงว่าพ่อเราคนไหนแต่ว่าเราจำลั่นทมได้ที่เรามาปลูกให้เราจำต้นนี้ได้ว่ามันอยู่ใกล้ต้นนี้แต่ว่าถ้าเกิดวันหนึ่งไม่มีการเคารพป่าผืนนี้ต้นนี้ถูกโค่นต้นนี้ถูกโค่นมา
เราใช้วิธีนี้ใช้วิธีนี้
ก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
เฮ้ยมันจุดไหนวะที่ตรงเนี้ยเป็นที่สำหรับคนตายต้นไม้อะไรทั้งหมดที่เนี่ยเป็นสมบัติของคนตายเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเป็นไม่มีสิทธิ์มาใช้ตรงนี้ความเชื่อเกี่ยวกับป่าศักดิ์สิทธิ์ความเชื่อเหล่านี้ถ้ามันมีจริงๆนะอะไรประมาณถ้าหนูเจอแบบนี้จริงๆเนี่ยมันก็จะทำให้ป่าเหล่านี้มันมั่นคง
อืม อุดมสมบูรณ์
มันยังอยู่
ยังอยู่
ในอุดมสมบูรณ์เพราะฉะนั้นชาวบ้านก็ยังมีป่าความเชื่อเพื่อที่จะเว้นพื้นที่เหล่านั้นนะที่มันเป็นปอดของชุมชนปอดของโลกนี้ต่อไป
เธอเคยอยู่ใต้แสงจันทร์ คืนวันร้องอือทา ในหุบเขา เสียงเธอใส
สนับสนุนการโคจรโดยไดกินผู้เชี่ยวชาญด้านระบบปรับอากาศอัจฉริยะ
เผ่าพันธุ์ของฉัน
ไร้รอยต่อทอเต็มผืนหลับเต็มตื่นด้วยชุดเครื่องนอนโตโต้
คนแห่งขุนเขา
Royal Hill Golf Resort and Spa
เสียงเธอใสชวนใจ
ต่อไปจะเป็นการแข่งชักเขย่อนะครับระหว่างน้องๆปากากยอนะครับกับสมุดโคจรของเรานะครับซึ่งเราได้คัดสรรมาแล้วว่านักแข่งของเรานี่ <laughs> สุดยอดมากครับ
ลั่นป่า เธอคือสิ่งสวยงามมีค่า
สนับสนุนการโคจรโดย แค่นี้รถก็สะอาดได้ในแบบของฉัน My Mazda 3 My Way ลดทุกอย่างให้เล็กลงเพื่อเพิ่มความสุขให้คุณ โรงพยาบาลสมิติเวช อยากมีรถอยากมีเงินนึกถึงอยุธยาแคปิตอลออโต้ลีส
กลับมาโคจรกันต่อครับ และตอนนี้ผมอยู่ที่ป่าสนวัดจันทร์และกำลังเตรียมตัวจัดงานวันเด็กให้กับเด็กๆที่นี่ ทุกคนต่างร่วมแรงร่วมใจจัดงานกันอย่างเต็มที่จริงๆครับ
และขณะนี้ครับพวกเราก็พร้อมแล้วสำหรับกิจกรรมที่จะเริ่มขึ้นในช่วงบ่ายวันนี้ กิจกรรมที่เราเตรียมมาวันนี้ก็มากมายเหลือเกินครับ และตอนนี้ทุกคนก็มายืนรอพร้อมที่จะเปิดงานกันอย่างเป็นทางการที่เรียบร้อยแล้ว คนอื่นเนี่ยเวลาเปิดงานมีการตัดริบบิ้นกันแต่ที่นี่เปิดงานยกหอระฆังเปิดงานในครั้งนี้งั้นเชิญพ่อเลยดีกว่า
อืม
ทีมงานผู้หลักผู้ใหญ่เชิญครับไป
เชิญครับไปครับไปยกหอระฆังกัน
เปิดงานอย่างเป็นทางการครับ การดึงหอระฆังขึ้น เอาละครับ ถือว่าเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยนะบัดนี้ก็ขออนุญาตเริ่มงานกิจกรรมวันเด็กที่ปากายอแห่งนี้เลย เชิญเลยครับ
อันดับแรกก็จะมีการแจกของจากเหล่าสปอนเซอร์และพี่ๆที่ใจดีทั้งหลายที่ร่วมบริจาคกันมา มีทั้งขนม เสื้อผ้ากระเป๋า รวมทั้งหนังสือดีๆจากบรรลือบุ๊กอีกด้วย เรียกว่างานนี้เยอะแยะมากมายจริงๆครับ หน้าตาน้องๆแต่ละคนก็ดูจะมีความสุขเอามากๆ ส่วนอีกฝั่งก็จะเป็นด้านของกิจกรรมการเล่นเกมต่างๆ ให้น้องๆได้ลองเล่นเกมสร้างความสนุกสนานให้กับน้องๆชาวปกากยอที่นี่เป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ
ตรงนี้ยังไม่เข้ากันเลยนะครับนั่นไง
ไปเลยตุ๊กตา
ตอนนี้ครับผมอยู่ที่กิจกรรมการเล่นเกมนะครับ อยู่ที่ฐานปาลูกดอก คิดว่าจะปาโดนไหมครับ ถ้าโดนปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเอาของมาเลยนะเลือกได้เลยนะครับ1ชิ้นนะโชคดีโชคดี มาดูความสามารถของน้องๆปากกายอนะครับ โอเครับของครับ
และตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในซุ้มเกมงมงายนะครับนี่ของรางวัลเรามีมากมายพร้อมไหม ครับพร้อม
เอาละครับ หลังจากเล่นเกมกันอย่างสนุกสนานแล้วก็มาถึงการแข่งขันกีฬากันบ้าง ซึ่งประเภทแรกนี้ผมจะขอเป็นตัวแทนจากรายการสมุดโคจรลงแข่งขันด้วยสำหรับกีฬาประเภทนี้เขาเรียกกันว่า
กีฬาเดินขาอย่างนะครับพร้อมไหมครับผู้แข่งขันพร้อมไหม
ใครว่าปากกากยอชนะบ้างขอเสียงหน่อย อุ้ย
ใครว่าสมุดโคจรจะชนะบ้างขอเสียงหน่อย เอาเว้ยเอาเว้ยครับพร้อม ส่งเสียงเลยเริ่มใหม่ แล้วโอ้โห ขอสัก5 ก้าวครับคุณนิธิครับใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อยไปใจเย็นค่อยไป
ต่อไปจะเป็นการแข่งชักเขย่อนะครับ ระหว่างน้องๆปากากยอนะครับ กับสมุดโคจรของเรานะครับ ซึ่งเราได้คัดสรรมาแล้วว่านักแข่งของเรานี่ <laughs> สุดยอดมากครับโอ้ยเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวไปดูกันครับ
เอาเข้าที่
เอาครับพี่ พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมก็
เอาละครับกีฬาต่อไปชี้ชื่ออะไรครับ
เป็นกีฬาแบกกลวยใส่ข้าวเปลือกครับ
น้ำหนักอยู่ประมาณเท่าไหร่
ลองชั่งดูนะพี่จ๊อบน่าจะไม่ต่ำกว่าประมาณ 40กว่าโล
พร้อมไหมครับพร้อมไหมครับ โอ้โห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 
เอาสิ
ก็เรียกได้ว่าสนุกสนานมากเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ ส่วนคุณโจ๊กเกอร์ก็เล่นกีฬาประเภทวิบากแข่งกับน้องๆเขาด้วยครับ แต่สุดท้ายก็สู้ความสามารถของน้องๆเขาไม่ได้จริงๆ หลังจากนั้นทีมงานและผู้ร่วมโคจรก็ทำการแข่งขันฟุตบอลนัดกระชับมิตรกับเหล่าชาวปกากยอ เพื่อสร้างความสามัคคีเรียกได้ว่าลีลาของแต่ละคนไม่เบาเลยทีเดียวครับ ตอนนี้ขอพักสักครู่ดีกว่า เดี๋ยวกลับมาดูความสนุกสนานกันต่อครับ
จะลากอะไรนักหนาเนี่ย มาถึงขนาดนี้แล้วมันจะกลับเลยมันง่ายไปนิดนึง
แล้ว
ครับ
นี่เขาบอกว่าที่เชียงรายมีหิมะตก
หิมะตกที่เชียงราย
นี่อันนี้เป็นภาพถ่ายนะครับ
รอบที่5ครับรอบที่6รอบที่7
ไปได้ไปเลย
พร้อมนะ พร้อมนะครับ
สนับสนุนการโคจรโดย กินทุกวันดีทุกวันดัชชี่ดีมีประโยชน์ รถจักรยานยนต์ Suzuki Sky Drive 125 Drive ชีวิตถึงขีดสุดลองซะ ลีลาวดีสปาประชาชื่นโทร 02-550-5003 ถึง 4
กลับมาโคจรกันต่อครับ หลังจากเหน็ดเหนื่อยกับการแข่งขันกีฬากันมาแล้ว ตอนนี้พวกเราต่างหิวกันมาก รีบทานอาหารมื้อเย็น เพื่อจะมาชมการแสดงที่ทางอาชีเขาจัดเอาไว้ ผมว่าถ้าพร้อมแล้วไปชมการแสดงกันเลยดีกว่าครับ กับการแสดงพื้นบ้านของชาวปกากยอ หลังจากการแสดงของน้องๆชาวปกากยอจบ ผมทีมงานรวมไปถึงพี่ๆสื่อมวลชนก็มีการแสดงละครเพื่อเป็นของขวัญให้กับน้องๆได้ชมกันบ้างแหมเรียกได้ว่าสร้างความสนุกสนานให้กับน้องๆเขามากจริงๆครับ
เสด็จพี่ ทำไมอยู่ๆหม่อมฉันปวดหัวปวดหน้าไปหมดเลยเนี่ย ท่านบอกให้พัดเข้าไปไกลๆนี่เองพัดไกลๆหน่อยสิ อ่ะตามลูกสาวข้ามาได้ละไป
พระธิดารจนา สัดส่วน 33 24 36เจ้าชายนภัสธรวี1นักแคว้นที่ฮี เจ้าชายไก่แจ้วี2พบกับ V3 ให้เห็นเป็นต้นตกตึง การเลือกคู่เสี่ยงทาย เริ่มต้นจากพระธิดาผังกัน ใจเย็นๆเลยใจเย็น ไม่ช่วยกันเลยอ่ะ ไม่เอาเลยอย่าไปท้อเลยไม่เอาเฮ้ยไม่เอาเฮ้ย
ว่าสำหรับฉันนั้นเธอคือทุก
ทันใดนั่นเองด้วยความมีปุญญาบารมี ทำให้มองเห็นรูปภายในของเจ้าเงาะ ว่าแท้จริงแล้วนั้นใจ คือชายหนุ่มโฉมงาม
เธอเชื่อไหมฉันเห็นภาพที่สวยงามของชี
นามว่าพระเสา
คุณผู้ชมครับ ทีมงานบางคนก็เล่นผิดเล่นถูกลืมบทของตัวเองบ้าง แต่ต่างทำไปด้วยความตั้งใจอย่างเต็มที่ เรียกได้ว่ากับสิ่งที่เราทำลงไปมันอิ่มเอมจริงๆครับ ที่เราได้มาสร้างความสุข ความสนุกให้กับเด็กๆที่นี่บ้านวัดจันทร์
กิจกรรมสมุดโคจรออนทัวร์ที่มาสัมผัสบรรยากาศหนาวกับวัฒนธรรมชาวปากยอคงจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยครับ ถ้าเกิดปราศจากการร่วมมืออย่างดียิ่งของบริษัท Mazda ประเทศไทยจำกัด บริษัท Mazda เชียงใหม่ แอร์ไดกิน โรงแรมโลตัสปางสวนแก้ว บริษัท UCI Corporation Fido Dido p e t e r Boy เสื้อผ้าโคลัมเบีย เสื้อผ้าจากจี๊ปแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนทุกๆคนครับ ที่ร่วมกันคาราวานมากับพวกเรา
ครับ
รวมไปถึงความน่ารักของพี่น้องประชาชนตลอดเส้นทางครับ ที่มาร่วมกันบริจาคสิ่งของมีทั้งพี่ๆทหารนะครับ ที่จังหวัดนครสวรรค์มีธนาคารธนชาติ
อืม ครับ
แล้วก็มีพี่น้องอีกหลาย ๆ แห่งเหลือเกินบริษัทRoyal Hill Resort Golf and Spa
อืม
ที่มาร่วมกันสร้างหอระฆังให้กับพี่น้องนะฮะถ้าอย่างนั้นขอถือโอกาสใช้ช่วงเวลานี้
หอระฆัง ครับ
มอบของให้กับตัวแทนของบกยแล้วกันเชิญคุณพ่อครับพ่อครับ
พ่อครับ
หลังจากมอบของกันอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คุณโจ๊กเกอร์ก็มีโอกาสได้ขึ้นไปร้องเพลงร่วมกับอาชิ เรียกเสียงฮือฮาของเด็กๆได้ไม่น้อยเลยทีเดียวครับ
อาชีเอ้ยเอ้ยเอ้ย จะเอายังไงอาชีอาชี ลัมปาลีอาริตาบรู เอาวีมาวีทำไม แปลว่าอะไร
พอร้องเพลงจบอาชิก็ขอโชว์เพลงเพื่อเป็นการขอบคุณทีมงาน ซึ่งเครื่องดนตรีในวงนั้นก็น่าสนใจไม่แพ้กัน เป็นการผสมผสานระหว่างเครื่องดนตรีสมัยใหม่ กับเครื่องดนตรีพื้นบ้าน เรียกว่าอันนี้ต้องชมครับ ความประทับใจที่มีต่อชาวปกาเกอะญอยังอยู่ในใจเสมอนะฮะตั้งแต่เมื่อ 3 ปีที่แล้ว ความรู้สึกเมื่อแรกพบเมื่อ 3 ปีที่แล้ว ไม่ได้เปลี่ยนแปลงหรือสั่งซาไปเลย ก็จะขอเก็บความรู้สึกเหล่านี้เอาไว้ แล้วก็สัญญาอีกแล้วครับว่าคราวหน้ามีโอกาสจะแวะเวียนมาเยี่ยมเยียนสุดท้ายสำหรับผมคงจะฝากไว้ว่าอย่าลืมสัญญาแล้วกันนะครับว่าเก็บพื้นที่ที่มีความสวยงามเหล่านี้เอาไว้ให้สวยงามแบบนี้ตลอดไปให้ลูกให้หลานได้มีที่ทำกิน มีการเกษตรที่มีพืชผลที่ดี ไม่มีสารพิษและยาฆ่าแมลงเจือปน
สิ่งที่ผมอยากให้ทุกคน เก็บความสวยงามอะไรนี้คือความเป็นตัวของเราเองนะครับ เป็นปกาเกอะญอนะครับ เราก็ต้องภูมิใจที่เราเป็นปกาเกอะญอหลายคนมาถามผมว่าผมไม่หนาว ผมบอกว่า ผมชินแล้ว แต่จริงๆแล้วผมไม่ได้ชินหรอก คือร่างกายมันหนาวนะครับ แต่ว่าข้างในผมอะหัวใจมันอุ่น ผมก็เลยไม่ต้องพึ่งเสื้อหนาวเลย นะครับวันนี้อุ่นใจจริง
เอาเป็นว่าก็ต้องยอมรับจริงนะครับที่อาชีบอกว่าผมครั้งแรกจริงๆที่ได้ขับรถขึ้นดอยมาสูงขนาดนี้นะครับ แล้วก็ได้สัมผัสกับพี่น้องชาวปกาเกอะญอนะครับต้องบอกเลยว่ารู้สึกประทับใจมากนะครับ กับทริปครั้งนี้ที่สมุดโคจรจัดให้นะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมรู้จาก พี่จ๊อบนะครับ ก็คือเขาบอกว่าชาวปกาเกอะญอเนี่ย ช่วยดูแลต้นน้ำให้เราที่อยู่กรุงเทพ ดูแลต้นไม้ ดูแล อากาศ ดูแล ออกซิเจนให้กับพวกเรานะครับ สัญญาผมได้ไหมครับ ว่าจะรักษากันต่อไป ถ้าช่วยกันรักษาต่อไปเนี่ยพวกเราก็จะขึ้นมา ขอบคุณอย่างนี้เรื่อยๆ สัญญาได้ไหมครับ ขอบพระคุณมากครับ
Le ye o te na po le ye o te na po le ye.
กับบรรยากาศเช้าวันใหม่ครับคุณผู้ชมครับแหมเรียกว่าเมื่อคืนนี่พี่น้องชาวปากายอนที่จัดให้พวกเราเต็มที่กับการแสดงต่างกันานาแล้วก็การได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน ถือว่าภารกิจของเราในการที่จะมาสัมผัสหนาวเล่าเรื่องราววัฒนธรรมของชาวปากายอก็เสร็จสิ้นลงแล้ว มาถึงขนาดนี้แล้วมันจะกลับเลยมันง่ายไปนิดนึงนั่นไง
แล้วครับพี่จ๊อบ
แล้วครับ
นี่เขาบอกว่าที่เชียงรายมีหิมะตก
หิมะตกที่เชียงราย
นี่อันนี้เป็นภาพถ่ายนะครับยืนยันเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2498
โอ้เคยมีมาแล้ว เอางี้ไหมจากเนี่ยมันก็ไปอีกไม่ไกล เราค่อยๆล่องไปสัมผัสบรรยากาศความหนาวเย็น เราจะเที่ยวตามดอยต่างๆไปเรื่อยๆเลยไหม
เดี๋ยวนะครับนี่คือพี่จะไปกันต่อแล้วครับแล้วผมอะฮะ
ทำไม เราก็ไปด้วยกันสิครับ
แล้วผมไม่ต้องกลับไปทำมาหากินเลยเหรอครับที่หลังเนี่ยบอกกันล่วงหน้าสิครับว่าจะไปไหนกันไม่ใช่มาฉุกละหุกแบบนี้
อ๋ อในเมื่อคุณ
สรุปว่า
ครับ
ไปกับเราไม่ได้ เดี๋ยวผมจะไปเหล่านี้มาให้คุณดู ในกรณีถ้ามีหิมะจริงโทรศัพท์ตามคุณ
ครับ
ให้คุณบินกลับมาดูหิมะถ่ายรูปตกลงตามนี้
ตกลงตามนี้ครับ
ขอบคุณมากครับคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
เอาละครับ thank you คุณน็อตคุณโจ๊กหน้าที่ของเราแยกย้ายกันไปขับรถ
น็อตรอด้วย ครับ
และขณะนี้เรามาถึงอำเภอเชียงดาวครับซึ่งเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ ด้านหลังนี้วิวทิวทัศน์ที่สวยงามแบบนี้นี่คือดอยหลวงเชียงดาวครับเป็นดอยที่สูงเป็นอันดับ 3 ของประเทศรองจากดอยอินทนนท์
พูดถึงอำเภอเชียงดาวนะครับชอบนึกถึงอะไรครับ
ผมก็นึกถึงถ้ำเชียงดาวขุนน้ำรูซึ่งเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำปิงนึกถึงศูนย์ฝึกลูกช้างที่อำเภอเชียงดาว
พี่จ๊อบไม่รีบพอมีเวลาเนี่ยที่นี่มีที่หนึ่งน่าสนใจมากนั่นคือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเชียงดาวที่นี่มีสัตว์สงวนที่อยู่ตามธรรมชาติและหาดูได้ยากมากนั่นคือเรียงผากวางผา
อะไร ผมสนใจทริปคุณดีกว่า
อันนี้คือเรื่องจริง
ถ้าอย่างนั้นผมไปตามหาเลียงผาหรือกวางผาเดี๋ยวซื้อเสบียงสัมภาระแล้วก็ขนขึ้นไปตามทริปคุณก่อนดีกว่า
ครับ อ๋อ ครับ ได้ผม
ขอแวะไปเที่ยวแป๊บหนึ่ง
พอจะรู้จักบ้างไปครับ
แวบเดียวเองแวบเดียวเอง โอากาศอากาศอากาศ เฮ้ยคุณผมว่าผมชอบหนาวนะแต่ว่า โดนงี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะหนาวเหมือนกันนะใช้ได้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 สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมจ๊อบครับโจ๊กครับ
สวัสดีครับโจ๊กครับ
จากสมุทรโคจรครับ
ครับครับผมสมศักดิ์ทิติเชียพรนะฮะหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเชียงดาว
อ๋อ
คุณโจ๊กเกอร์เนี่ยครับเขาก็พูดขึ้นมาบอกว่าที่นี่เนี่ยที่เชียงดาวเนี่ยมีเลียงผาด้วย
ที่นี่มีจริงๆฮะเราก็มีหลักฐานมีภาพถ่ายแล้วก็มีที่ทางเจ้าหน้าที่ไปถ่ายไว้
ครับ
เราพบทั้งเลียงผาและกวางผาในพื้นที่ของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าด้วยครับ
คืออย่างนี้ครับหัวหน้าครับคือเราเดินทางมาเนี่ยมันก็เย็นแล้วครับหัวหน้าถ้าอย่างนั้นคืนนี้ผมขออนุญาตพักผ่อนที่นี่
ครับครับ
และเดี๋ยววันรุ่งขึ้นผมขออนุญาตนัดหัวหน้าอีกสักรอบได้ไหมฮะว่าเอาเวลากี่โมงอะไรยังไงตามสะดวกหัวหน้าแล้วกันนะครับ
ครับครับผม ครับครับ ครับครับ
งั้นกราบขอบพระคุณหัวหน้าครับขอบพระคุณครับหัวหน้าครับ
ครับครับไม่เป็นไรครับยินดีครับ
วาโทชา ชาโพชาชื่อบือ แล โอชาเลโอเต
อรุณสวัสดิ์กับบรรยากาศเช้าวันใหม่ครับเมื่อคืนเรียกว่าหนาวเนบใช้ได้เลยทีเดียวครับและตอนนี้ครับเราก็ออกเดินทางกันมาเรื่อยๆออกจากที่ทำการระยะทางประมาณ14 กิโลแต่ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าครับอันเนื่องจากสภาพเส้นทางก็ขึ้นเขามาเรื่อยๆแล้วตอนนี้เราก็มาแวะอยู่ที่จุด
ตรวจสัตว์ป่าสันปะเกียะนะฮะเป็นจุดที่สำหรับตรวจดูสิ่งของผิดกฎหมายที่เข้ามาในพื้นที่นะฮะตรวจสอบคนเข้าออกในพื้นที่ด้วยครับ
นั่นแสดงว่ามีนักท่องเที่ยวสามารถที่จะเดินทางขึ้นมาพักผ่อนได้
ครับ
แล้วจุดที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ไปพักผ่อนนั่นคือ
คือจะเป็นยอดดอยหลวงเชียงดาวฮะ
แล้วเราไปเส้นนั้นมาฮะ
เราไปคนละเส้นครับ
เราแยกออกไปต่างหากจุดที่เราจะไปคือ
เขาสามพี่น้องใกล้ๆยอดดอยหลวงเชียงดาวนะครับ
ซึ่งนักท่องเที่ยวปกติไปได้ไหมครับนี่
เรายังไม่เปิดเส้นทางให้ครับเป็นที่อยู่ของอาศัยของสัตว์ป่า
แต่เนื่องจากว่าทริปนี้เราต้องการจะมาตามหาเลียงผากวางผาเราก็ต้องไปเส้นนั้นเพื่อจะไปเสาะหาสิ่งที่เราต้องการและจากจุดนี้จะเดินทางไปอีกประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณเราใช้รถไปประมาณสัก6 กิโลครับ
ไปถึง6 กิโลปั๊บ
เรารถจอดไว้ หลังจากนั้นเราก็จะเดินขึ้นไปประมาณสัก2 ชั่วโมงกว่า
ถ้าอย่างนั้นผมว่าไม่ให้เป็นการเสียเวลาดีกว่าคุณน้าครับเรารีบเดินทางไปยังจุดต่อไปดีกว่าฮะเชิญครับคุณผู้ชมครับให้เร็วครับ
หลังจากเตรียมความพร้อมครั้งสุดท้ายตอนนี้พวกเราต่างพร้อมออกเดินทางขึ้นสู่ยอดดอยสามพี่น้องเพื่อซุ่มดูกวางผาและเลียงผากันแล้วครับอุปสรรคในตอนนี้คือการเดินเท้าเป็นระยะทางกว่า3 ชั่วโมงบวกกับความหนาวเย็นที่เกิดขึ้นและเส้นทางที่ยากลำบากแต่ก็ไม่ได้สร้างความย่อท้อให้กับพวกเราแต่เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปกลับมาติดตามชมกันต่อในสัปดาห์หน้าก่อนจากกันวันนี้ขอขอบคุณเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเชียงดาวกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเสื้อผ้าจากโคลัมเบียและจีฟคืนนี้ลาไปก่อนราตรีสวัสดิ์ครับ
มันใช่กระจกเองไปแล้วล่ะครับ ชีวิตมันแย่ตรงนี้ช่วงนี้ต้องประหยัดเงินนะ หาเงินช่วยแม่